หนึ่งคลิปครับกับ X Five
ฮอปฮอป
นี่ครับ สายพารามอเตอร์นะครับป๋าทีบหน้าพระลาน วันนี้ hop X ห้า หน่อย
เนี่ยเนาะ
จะ hop หรือจะตีลังกาหรือจะอะไรเอาตามสบายเลย
โอ้โหเบ็ดเท่าไหร่ เบ็ดเกียร์เท่าไหร่
<laughs> เอาหน้าไม่ไว้ใจไม่ยื่นรีโมทใส่มือเนี่ย
idle อยู่ไหนขึ้น idle เลย
<laughs> ต่างคนต่างไม่ได้เล่นมารู้สึกว่า จะ เป็นปีอยู่นะครับ <coughs>
ผมเกินปี
เกินปีไหม ผมผมเล่นอยู่แต่ว่า ทิ้งช่วงไม่ได้เล่นต่อเนื่อง
idle อยู่ฝั่งไหน
idle ซ้ายมือแหละ
หนึ่งสองสาม
ปุ่มบนปุ่มบนอ่าหนึ่งกับสอง สามไม่ได้เซต
เดี๋ยวลอง idle กัน
อืม
ประมาณประมาณขนาดนี้เหรอ
อ่า มือล่มนะครับมือพารามอเตอร์จับฮอ จะกิ้งหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน มืดแล้วด้วย ช่วยกันหาด้วยกัน <laughs> เป็นไง stick ผมไวไหม
โอเคอยู่
stick ไม่ไวหรอกแต่อาการฮอมันจะไม่ไม่ไม่เนียนเพราะเซตไว้สำหรับ
ใช่
สาม ดี ไม่ใช่เดินทางฮอบ้าอะไรบินดีนะ X ห้า เนี่ย ชอบ อะไรก็ถูกที่สำคัญชอบอะไรถูก <laughs> เราสายตก โครงสี
ผมต้องโยกหาเพราะว่าผมงง
โครงสีส้มด้วยอ่า
ผมมองไม่เห็น
ใช่ป่ะ ใครก็มองไม่เห็นทั้งนั้นแหละพี่โหเล่นฮอดูอาการตัวเองเอาอย่างเดียว เดี๋ยวพอลงมาเสร็จนะครับให้พี่ตะวันรีวิวต่อ
แต่แต่กี้ก็สามผัด
<laughs> ที่นี่ที่นี่เขาจะเป็นแบบหยอดเหรียญนะครับ <laughs> ไม่ต้องเอาอะไรมาเยอะ พกแบตอย่างเดียวพอ อ่ะไม่ได้บินเป็นปีก็บินได้เหมือนกันนะเนี่ย มัวแต่ไปหมกมุ่นอยู่กับอ่าพารามอเตอร์ ก็บินได้อยู่ โนตอินโนตอินเหรอพี่เสกโนตอินเนี่ย
เอาจริงดิ
<laughs> พักเดียวตับ <laughs> ดังแรงด้วยสิ ก็ลองลองประกอบมาบินดูครับเผื่อ จะกระตุ้นสมาชิก ที่มีฮอกันเยอะๆเอามาบินบ้าง <laughs> อ่าพอละพี่ตะวันลองไหม
ไม่ลองครับขอบคุณครับ
เอ้ยลองหน่อยดิ
ไม่เอา
อะไรวะ
ใจไม่ถึง
โอ
เป็นไง
้
เป็นไง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมได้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 ขาสั่นหน่อย
<laughs> ขาสั่นหน่อย <laughs> ลองไหมลองไหม
นี่ต่อยไหมเนี่ย
ขอบคุณมากไม่เป็นไรครับ
อะไรวะ โอเคครับ ผ่านบินได้นะครับขนาด
คุณอ๊อฟเอาคลิป
ไม่ได้
เล่นๆกัน
ไม่ไม่ได้ไม่ได้บินมา น่าจะสองปีแล้วคนเนี้ย บินแต่ล่ม
ดูใจยังสั่นเลย
แต่ผมนี่ยังห่างๆบิน
บิ บินอีกไหมบินอีกไหม
อ๋อพอแล้วครับ เอาไว้วันหลังบ้าง
โอเคครับ รอดครับตอนนี้ตอนนี้ฮอดีใจมากเลยฮอบอก
เอาไว้วันหลังบ้างมืดแล้ว
ฮอดีใจมากเลยบอกโอ้ผมได้กลับบ้าน
ต้องหักห้ามหักห้ามใจตัวเองให้ได้นะครับ
ผมได้กลับบ้านแบบปลอดภัยเหมือนกันฮอบอก
โอเคครับ จบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับผม
อ่ะคือไม่ออกวะ